สวัสดียามเย็นค่ะทุกคน เข้าสวนด้วยค่ะ มาเก็บแตงค่ะทุกคน แตงของย่า แตงกับมะเขือนะคะ เก็บเอาแค่พอกิน แต่เรามาเจอลูกนี้ใหญ่มากเลยค่ะ นี่ แตง แตงน้อย ใหญ่มาก แตง แตงใหญ่มากเลยนะคะ อืม อ่า มันเป็นแตงกวาที่อ่ามันมันจะหมดรุ่นแล้วนะเขาเรียกว่ามันจะหมดรุ่นแล้วเนาะ อ่า นี่ใส่ตะกร้าหมากเลยค่ะ ตะกร้าหมากอย่างนี้เลยนะคะ อัน มันจะหมดรุ่นแล้ว ย่าก็เลยไม่ได้เอาไปขายนะคะเพราะว่าลูกของเขาก็จะเป็นแบบ มะลอดป๊อดแป๊ดนี่ค่ะเขาเอิ่นมะลอดป๊อดแป๊ดด้วยค่ะนี่ นี่ ลูกมันจะไม่สวยนะคะ อ่าลูกมันจะไม่สวยนี่ ถ้าจะปล่อยไว้ มันก็จะเน่าทิ้งเฉยๆนั่นข้างล่างนะมัน เหลืองๆนะมันก็เน่าทิ้งแล้วนะคะ ก็เสียดายนี่ลูกอย่างนี้แล้วก็เก็บไปกินนะคะ เก็บไปกิน เต็มแล้ว สวนของย่านะคะตรงนี้ เป็นอ่าบวบอ่าบวบ มันล้มลงนะคะใบมันเยอะเกิน ใบมันเยอะมากเลยมันก็เลยล้มลงข้างล่างนะคะ ฝั่งนู้นก็เป็นบวบไออีก บวบ ต้นน้อยที่เราเคยพาไป แต่ตอนนี้มันโตแล้วนะคะ ต้นแตง แตงแตงอืม ให้เหมียวเห็นอะไรคะทุกคน นี่ เขาเรียกว่า ใครเอามาปลูกต้องไปถามย่านะคะ นี่สวยไหมเอ่ยทุกคน เฮ้ยกล้วยด่าง มันงามเถอะบะนี่ ลุงเอามาหรือเปล่าสวยมากเลยค่ะ กล้วยด่างนะคะทุกคน กล้วยด่างสวยมากเลยสีสวยมากเลย ด่างไปทั้งต้นเลยนะคะ ต้นก็เป็นลาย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 ลงมา เป็นสีลายลงมาเลยนะคะ สวยจังเลย เป็นไม้ประดับหรือว่ายังไง คะ สวยงาม ย่าเอามาปลูก แม่เหมียวยังไม่ได้คลิปยาวนะคะก็มาเดินเลาะสวนพาเพื่อนๆมา ดูต้นกล้วย ฝนตกแล้วก็ไม่ได้มา รดน้ำนะคะแต่ว่าเราก็ จะเดินมาดู เผื่อมันมีอะไรที่เราต้อง ต้องดูแล <laughs> สุดยอดเลยค่ะทุกคน หญ้าค่ะ <laughs> หญ้าพี่น้องเอ้ยหญ้าเต็มสวนกล้วยเลยค่ะ หญ้าหญ้าหญ้า ต้นกล้วยงามมากเลย ท่านแม่ทัพ ต้องมาสวนกล้วยละละ <laughs> โอ้เห็นความเปลี่ยนแปลงนะเห็นความเปลี่ยนแปลง อีกนิดนึงคือ มันมี ปีกล้วยค่ะทุกคน ปีกล้วยไปดูปีกล้วยก่อนก่อนจะพาเพื่อนๆมาดูมะนาวมะนาวดกมากเลยนู่น มีแต่ลูกใหญ่ๆนะคะ มะนาวของเรา ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่มากเลย ลูกดก แม่เหมียวก็เก็บไป เอ่อ เก็บไปส่วนหนึ่งแล้วนะคะ อุ้ยแมงอะไรเนี่ย แมงอะไรทุกคน เห็นไหมคะ แมงแมง แมลงใน ต้นมะนาว ไปดูต้นกล้วยไปดูปีกล้วยค่ะ จะเดินเข้ามาข้างในนะคะ โอ้ ดอกกระเจียวเราก็ขึ้นแล้วเนี่ยรอบที่สอง ปลูกรอบที่สองนะคะนี่ดอกกระเจียว ขึ้นแล้วอันอันนี้เป็นรอบแรก นี่เป็นรอบแรกนะคะ ก็ขึ้นหลายต้นแล้วนะ นี่ใบเขาจะแบบนี้ ใบดอกกระเจียว นี่ไง ต้นกล้วยต้นกล้วย ดูกล้วยค่ะ อันนี้เป็นกล้วยต้นเดิมนะที่มีผลแล้วนะนะ อ่า มีต้นนี้ ต้นนี้มีปี ปีกล้วยออกมาแล้วค่ะ นี่ไง ตัวแดน ใบมันสวยงามมากเลยแต่ปีทำไมมันเล็กอย่างนี้ เล็กอย่างนี้ อูใบเขาหนามากเลยค่ะ นู่น เราต้องมาตัดแต่งแล้วล่ะค่ะ ต้องมาตกแต่งโอ้แม่เหมียวปลูกอ่ะ ไออะไรนะ ตะไคร้ งามแล้วค่ะทุกคน ตะไคร้แม่เหมียวงามแล้ว งามมากแล้ว โอ้ มะละกอก็ สูงแล้วนะคะนี่ไงมะละกอ มะละกอต้นสูง จะสูงกว่าต้นไอ สะเดาแล้วเนี่ยต้นสะเดาต้นเตี้ยเนี่ย ต้นสะเดาต้นเตี้ยนะคะ มาดูข้าง โอ้น่าสดมากเลยค่ะทุกคน น่าสดเขาสวนเลยค่ะเด้อ ตรงนี้ ฝั่งโน้นเขาจะฉีดเอ่อฉีดไร่มันนะคะ ถ้าถ้ามีสารพิษมันจะใบหญ้ามันจะเป็นเหลืองๆอย่างนี้นะคะทุกคน ใบหญ้าเป็นเหลืองๆนะคะ ส่วนสวนแม่เมียวไม่ได้ไม่ได้ฉีดนะคะ ไม่ได้ฉีดมันก็จะเขียวชอุ่มอย่างนี้ เดี๋ยวเราค่อยเอาจอบเอาเสียมมามาเอาออกนะคะ อืมต้น เดี๋ยวพ่อบ้านมาแม่เหมียวจะอ่าไปเอาต้นดอกกระเจียวมาเพิ่มอีกนะคะ นี่ไง นี่เอาดอกสวยมากเลย สวยมากเลย ดอกกระเจียวสวยมากเลยค่ะ คลิปนี้ยาวอีกแล้วนะคะทุกคน <laughs> ดอกกระเจียวสวยงามมากเลยค่ะ คลิปนี้ยาวมาก ในสวนแม่เหมียวก็จะเขียวมากเลยนะคะ หญ้านะแค่เขียว <laughs> หญ้าเขียวเลย เป็นแถวเลย นี่ต้นกล้วยแถวนี้เอามาปลูกใหม่ไหนมาดูอะโวคาโดสุดท้ายแล้วอ่ะสุดท้ายอะโวคาโดแถวนี้โอเคนะคะช่วงหน้าฝนก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ แล้วก็ปล่อยหญ้าให้ให้เขายาวโตไปนะคะเผื่อว่าป้าจะตัดไปให้วัวนะคะ ป้าก็มาตัดไปให้วัวนะคะอ่ามันก็เป็นพื้นที่ปลอดสารของเรานะคะ โอเค คลิปนี้ยาวแล้ว ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ แถวนี้ก็จะเป็นแถวอะโวคาโดนะคะ แต่มันยังไม่โตนะคะ วันนี้เราก็มาชมสวนกล้วยค่ะ หนาแน่นมากเลย ใบนะคะ ใบ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ผลกล้วยนะคะ เป็นใบกล้วยหนาแน่นมากเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ ขอบคุณมากๆเลย คลิปนี้ยาวแล้ว ไม่ได้ไปถึงต้นมะนาวเลย แต่ก็ให้ชมตั้งแต่ทีแรกแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะ